มา มา
เงินพันก็ต้องขาด
โอ้
ขอบคุณหลายๆ ครับผม สุดยอด สุดยอด มาแต่ไสเนาะครับเนาะคุณพ่อ
ผมก็มานำลูกพี่ผมนั่นเสียหลายๆ
โอ้
พุ่นล่ะครับ น้ำสงครามพุ่นล่ะ
มากับห้อยเนาะครับผม โอ้ สุดยอดครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝีมือ คึกคื้นครับ สนามมื้อนี้ <laughs> ได้มีพิณมาบรรเลงให้ฟังครับมื้อนี้ สุดยอด สุดยอด
มาซื้อจักบาท ซื้อจักบาท
ตั๋วเด้ ตั๋วออกโทรทัศน์เด้เจ้า
ซื้อ 67 แล้ว เมื่อกูอีก 200 กูขายรถหรอก 69 กูขายรถ
แม่หนูบอกว่า 7,500 เขาเจ้ายังนำหาเจ้าอยู่
มันจำตัวไปซื้อ 4,200 มื้อนี้
อัน
อัน 6,700 ครับ
หนีนะ หนีไกลว่า
ว่าไปซื้อ 4,200 ซ้ำนี่ละมื้อนั้น
ไกลสิได้ยิน
ตัวนี้จักบาท ไปเหมาของมา 10 ตัว
จักบาทไกลตัว
โอ้
สูงก็สิประมาณเมตรกว่านี่แหละ 6,700 ว่าซั่น พ่อใหญ่เพิ่นว่า
บ่ได้ บ่ฮอดขึ้นลูก
โอ้ บ่ได้ใจเว้ย
ตัวนี้ขายปานใดล่ะตัวนี้
มันจะได้ 6,000
โอ้ มันยังได้ 6,000 ตัวนี้ครับ 5,500 หม่องขาย ขายงัวผู้ครับ ของถืก
เออ โอเค
ห้อยกับห้อยเพิ่นมาต่อราคากันครับพี่น้อง ต่อรองกัน อันล้อๆ เท่าใดล่ะครับนี่
ล้อๆ 16,500 ค่ะ
16,500
ราคาฮ้อง
หัวโล้นครับ สูงก็สิประมาณ 130 บวกลบครับตัวนี้ เป็นราคาอยู่สนามเด้อพี่น้องนี่ ของนี่แล้วของถืกครับพี่น้อง หลักพัน เพิ่นซื้อกันแล้วตัวนั้น 6,700 ตัวนี้เพิ่นอยากได้ 5,500 ครับพี่น้อง เบิ่งงัวงามห้อยยงครับพี่น้อง มีตำหนิจักหน่อยครับ หูมีฮอยหนีบครับนี่ แต่ว่าโครงสร้างนี่สุดยอดครับพี่น้อง แม่พันธุ์แม่บอก สูง 140 บวกครับ เครื่องดำ ประกันตำหนิให้ทุกอย่างเพิ่นว่าพี่น้อง เครื่องดำๆ ใส่เมาให้นี่เป็นงัวงามเลยเด้อพี่น้องนี่ ครับ โอ้ หูพร้อมพี่น้อง หู นี่ หลังตรงเลียดครับพี่น้อง อยากเล่นนำคนนี่นี่ ทรงนี่พี่น้องนี่ เปิดเท่าใดก่อน ฮอยง
28,500
28,500 มองเอาบ่ครับ หรือคุยได้อยู่
คุยได้อยู่
จักหน่อยอยู่เนาะ ครับ มีตัวเดียวบ่
กับคู่นี่เด้
ไอ้สายงัวผู้เนาะ อันว่าเป็นแฝดสองตัวนะ สูงก็สิประมาณ 130 จักหน่อยนี่แหละพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ไอ้แพ็คคู่ทั้งนั้น
คู่นี่บ่
ครับ
คู่นี่ก็ 4,000 ไปซั่นตัว 24 ไปซั่น
24 เปิดเนาะ แยกถืกตัวละ 14 ก็คุยได้คือกัน เอา ผู้ใดอยากได้ไปขุน เอาเบอร์โทรนะฮอยง
088
088
44
44
73644
73644
ครับ
ฮอยงสว่างแดนดิน
ครับ ครับ
ฝนตกอยู่บ่เมื่อวานนี่
ตกพอหลังไร่
ฮะ
ตกพอหลังไร่เนี่ย
โอ้โห บ่หมานปานใด เอา จะมันฮ้อนมันเด้าพี่น้องเอ้ย ถามกันเรื่องฟ้าเรื่องฝน บ่มีทีบสิอยู่กลางเว็นมา
เออ
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ฮอยง
ครับ
ครับ อ่ะ ฝากงัวงามฮอยงครับพี่น้อง แม่พันธุ์แม่บอกเพิ่น 28 ครับ ผู้ใดต่อได้อยู่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันพุธครับ พาพี่พาน้องมาอยู่สนามกุลคำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ สนามกุลคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับผม ทุกวันพุธครับ มาพบมาพ้อกันได้ มื้อนี้เป็นวันพุธที่ 17 ครับ 17 เมษายน 2567 ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจครับพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับผม เนาะ งัวยังเข้าบ่แน่นปานใดครับมื้อนี้ แต่ว่าก็พอได้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง นายฮ้อยยังบ่ทันฟื้น ตั้งหลักบ่ทันได้ เอา เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปลุยเบิ่งครับ สถานการณ์สิเป็นจังไดมื้อนี้ ไปครับพี่น้อง สิเอาไปไสล่ะฮ้อย
เดี๋ยวเมือ
เอ้า
ไปก่อนครับ
เมือหยังแต่เช้าแท้
ธุระครับ
เป็นแม่แยกลูกบ่
ครับ มันเคยมีลูกมานะครับ บาดนี้เจ้าผสมมันบ่ติดครับ
โอ้ เป็น
เป็นเนื้อ
เนื้อ
ครับ
มีลูกอีก สิวางลูกที่สามที่สี่นี่แหละพี่น้องนี่ สูง 104
ตัวต่อไปคันนี้เป็นตัวที่สามครับ
ครับ สูง 140 บวก
บวกครับ
เปิดให้พี่น้องเป็นเนื้อครับ เท่าใดล่ะ เปิด
เปิด 26 ครับต่อรองได้
26 คุยได้อยู่เนาะ
คุยได้เบิด
ครับ อ่ะ เบอร์โทรไปแน่ล่ะ
093
093
451
451
2440
2440 ห้อย
ท็อปครับ
ห้อยท็อปเนาะ ทางบ้านม่วง
ครับ
โอเคครับผม ครับ ครับ เพิ่นบอกว่าเคยมีลูกอยู่ แต่ว่าตอนนี้สมบ่ติดเด้อพี่น้อง ฮะ บอกกันครับ
อยู่จังได๋
ซื้อเพิ่นบ่ทง
อันเพิ่นซื้อครับ แต่ว่า
ผู้ใด
ผมว่าสิจ่ายให้เพิ่น
ฝากรถ
ใส่รถผมเมือพร้อม โอ้ ผมจ่ายเงินให้พร้อม
ครับ หลายปานใดล่ะนี่
จักเพิ่นซื้อกันจักบาท 11
11
ครับ
แม่นางเนาะ
ครับ
พอซื้ออยู่ดอกพี่น้อง 11
ขาดจักบาท
พี่น้องบ้านเดียวกันบ่
บ่ครับ พี่น้องร่วมประเทศนี่ล่ะ
ทางเมือ
บ่
เฮ้อ ทางเมือก็บ่แม่น
บ่นั่นดอก
รับจ้างส่งงัวพร้อมตัวนี้
แม่เอาเงินมาซื้อเบียร์เด้อ
เอาเงินมาซื้อเบียร์ว่าซั่นว่า
เอ้า เบิ่งราคางัวเลี้ยงครับ 11
โอ้ย อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนี่ ฮะ อัน
สูงก็สิประมาณ 127 นี่แหละพี่น้องตัวนี้
ซื้อ 11 แม่นนี่บ่
11 11,000 ครับพี่น้อง
ให้จักบาท
สวัสดีครับพ่อสายัณ ครับผม เป็นจั่งใดก็พ่อมื้อนี้
บ่ได้ทันได้ขายหยังเลย
เงียบเนาะพ่อเนาะ ครับ สถานการณ์ยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางปานใด
40,000 ปลายหนึ่งเลย
หลังสงกรานต์ สองโคม 40,000 ปลายยังก็ยังบ่ทันได้ขาย โคมเล่ก็แม่นบ่พ่อ โคมเล่ เล่ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง เปิดบ่พ่อ 21 เอ้า แม่สูงสิประมาณ 127 28 นี่แหละพี่น้อง ลูกตัวเมียครับ ลูกเป็นนั่นเล่ไทย 21 ครับพี่น้อง ประกันตำหนินะพ่อเนาะ ทั้งแม่เพิ่น ครับ ผู้ใดต่อได้อยู่ 21 อันโคมนั่นก็แม่นบ่พ่อ
ก็แม่น
โคมนั่นลูกตัวผู้ 24 ท้องว่างทั้งสองโคมบ่พ่อ ตัวนี้ชุดสองได้สามมันเถาะตัวนี้ 3 เดือนสมโตบ่พ่อ ครับ สูง 430 อยู่ครับตัวนี้พี่น้อง เขาประกันท้องให้บ่พ่อชุดนี้ ประกันเนาะ ชุดประกันม่านครับพี่น้อง สองได้สาม ทั้งนอกได้ตัวผู้ ทั้งในเป็นรุ่นเอาครับพี่น้อง 24 ครับ ราคาประกันม่านเพิ่นฮ้องอยู่ 24 อ่ะ กะคุยได้ต่อได้นะครับเนาะ
แม่น
ตัวนั้น 21 ครับ ได้ลูกตัวแม่ เอาเบอร์โทรไปนะพ่อ
093
093
448
448
6980
6980 พ่อเผ่า พ่อสายัณเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ พ่อทางวานอนครับพี่น้อง 20 กว่าครับ ชุดสองได้สามกับ 20 กว่าคือกัน อ่ะ มาคมใดก็คุยเอาต่อเอาครับพี่น้อง สายขาวสายโบดครับ ของไผน้อพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ บ่เห็นเจ้าของครับ เลาะนี่ บ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นไปทางใด ตัวนี้งามครับพี่น้อง เอาเบิ่งโซนงัวงามกันนะพี่น้อง นายฮ้อยทั้งสว่างเพิ่นจัดงัวงามมาฝากพี่น้อง โอ้ นกหยังเนาะบินอยู่ทางพุ่นพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ เอา สวัสดีครับฮ้อยเอก
ครับ
หาเล่นทางใดสงกรานต์
โอ้ย บ้านแล้วครับ
ลองง่วงเงี่ยงๆ ไป
ครับ
<coughs> ฝนตกอยู่บ่
ตกครับ เมื่อคืนนี้ครับ
ได้การบ่
แห้งเติบอยู่เด้
พอได้หญ้าซุ่มอยู่เนาะ
ซุ่มอยู่ครับ
ครับ
ให้เนี่ยอยู่
ครับ อ่ะ เบิ่ง
แม่ลูกครับ
โคม ลูกโตผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่
ครับผม
ไป อันอยู่รองกงม่วงนั่นบ่
แม่นครับ แม่น แม่น นี่ นี่
อ๋อ ตัวนี้ ลูกตัวแม่สิสูงอยู่ประมาณเมตรกว่านี่ล่ะครับ ลูกโตทั้งอัน
ตัวนั่นสองครับ
ลูกโตที่สองเป็นลูกหยังฮู้จักเพิ่นบ่
ครับผม บ่ครับ ลูก
ลูกโต
น่าจะสมโตครับ
สมโตเนาะ
ครับผม
แม่สูงเท่าใดครับพ่อเอก
145 ได้อยู่
145 บวกลบ ประกันตำหนิให้เนาะแข้งขา
ครับ
ตอนนี้เป็นจังไดครับ ท้องว่าง ท้องว่างเนาะ เปิดอยู่เท่าใดครับ
เปิดไว้ 39,000 ครับ
39,000 ได้ลูกโตแม่
ครับผม
ผู้ใดต่อได้อยู่เนาะ
ครับผม
ครับ เครื่องดำ แข้งดำ
ครับ
อ่ะ แล้วก็ทั้งนั้นแม่นบ่
นี่ครับ แม่สาว
แม่นาง
ครับผม
แดงๆ มุมๆ ครับตัวนี้ สูงเท่าใดพ่อเอกตัวนี้
140 บวกครับ
140 บวก เครื่องดำ อ่ะ เบิ่งหน้าเบิ่งตากันนะพี่น้อง หูอยู่ครับตัวนี้ แม่นางตัวนี้ ครับ อ่ะ หูเชื่องครับ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นาง
เปิดไว้ 19,000 ครับ
19,000 มองเอาบ่ครับตัวนี้ หรือต่อได้อยู่
ต่อได้แน่นิดหน่อยครับ
เอ๋อ คุยกันได้อยู่จักหน่อยครับ
ครับ
19,000 เอ๋อ เปิดมานี่ถือว่าต่ำแล้วพี่น้อง เปิดมา อ่ะ ยังคุยได้อีกอยู่
ครับ
อ่ะ มีอีกบ่
มาแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ เบอร์โทรครับผม
080
080
609
609
0793 ครับ
0793
ครับผม
ห้อยเอกสว่างแดนดิน อ่ะ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เบิ่งพ่อพวนกันนะพี่น้อง อ่ะ เบิ่งงัวงามครับพี่น้อง แดงๆ หนาๆ ครับ สูงเท่าใดคือพ่อพวน ได้วัดจักเทื่อบ่ 135 ได้บ่
เออ ประมาณ
ครับ ประมาณ 135 บวกลบครับพี่น้อง อ๋อ หูครับ หัวงาม นิ่งดีปานหยังครับพี่น้อง เชื่อง
สีแต่สีคือพอคิดว่าล่ะ แนวอื่นบ่มีแนวสี
เอาเบิ่งท้ายเบิ่งหางครับพี่น้อง เครื่องดำ ด้านหลังครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่งัวงามพ่อพวน
39,000
39 39,000 คุยได้อยู่เนาะครับเนาะ
คุยได้ คุยได้
คุยได้ต่อได้ครับพี่น้อง โอ้ จะแม่นนิ่งดีครับพี่น้อง งัวตัวนี้
นิสัยดี
ครับ แล้วก็ตัวที่สอง แม่หัวโล้น ตัวนี้ 440 อยู่พี่น้อง บวกลบ
ที่เย็นบ่งาม
ครับ นี่พี่น้อง งัวงาม งัวงามครับ ทรงงัวงามเลยตัวนี้ เครื่องดำพี่น้อง หัวโล้นธรรมชาติครับพี่น้อง ผู้มักสายหัวโล้นๆครับพี่น้อง ใส่เมาครับตัวนี้ เปิดอยู่เท่าไหร่พ่อแม่หัวโล้น
27,000
27ครับพี่น้อง ผู้ใดต่อได้อยู่คือกันเนาะ ประกันตำนี้ให้
ประกันจะมี
ครับ แข้งขาสี่โค้ง
บ่ได้ขายตัวนี้
27ทั้งนั้น39
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรครับผม
065
065
016
016
3328
พ่อพวนสว่างแดนดินนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะขอบคุณครับ
มีหยังติดต่อมาครับ
ครับ ห้อยทมบ่มาบ่
บ่เห็นมาว่ะเลี้ยงงัวสองตัวบ่เห็นมาให้เพิ่น
มื้อวานนี่ก็บ่เข้ามื้อนี้ก็บ่เห็น
งัวเถิกเพิ่น
ครับ
มันไปหยังคือไปคันแม่นไปเกี่ยวเขาน้ำลูกใต้
เกี่ยวของหน้าปัง
เกี่ยวเขาหน้าปังดง
โอ้เพิ่นมีรถเกี่ยว เอาเฝ้าเอาเบียกทางอื่นซะก่อน ได้หยังมาบ่ปอ
แม่ลูกครับ
ซ่อมแล้วเหรอบ่รถ
แล้วแล้วครับ
เรียบร้อย เบิดไปหลายบันไดราคาใส่ใจ
25,000
25,000เขาเจ้ารับผิดชอบให้
ครับผม
แต่ว่ามันก็เสียเวลาเฮานี่แหละเนาะ
ครับ
ครับ ห้อยปอเพิ่นหมันก่อนสงกรานต์บ่ฮะ
แม่นก่อนสงกรานต์
ครับ รถในห้อยน้ำกันเพิ่นหะรถเพิ่นครับพี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่มีรถมาตลาดอยู่ช่วงหนึง
ออกตลาดแต่ว่าจังมือมันเป็นหก
ครับ 6 มื้อเสียเวลาไปเอามื้อนี้ซ่อมรถเรียบร้อยแล้วได้หัวงามมาฝากพี่น้องครับนี่ ลูกตัวเมียแดงคักแน่แดงแดงย่นย่นหนาๆครับ ลูกหยังก่อลูกตัวแม่เพิ่นนี่ฮะ
ลูก KF31
KF31
ครับผม
เอกสารครบอยู่เนาะ
ครบครับ
ครับ ได้ยักเดือนละตัวนี้
4 เดือน 4 เดือน
ฮะ
4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนกว่าๆเนี่ย
ห่วยแม่นบ่คือตัวใหญ่แท้ลูก KF31 ได้4 เดือน4 เดือนกว่าว่าซั่น
แม่
เครื่องดำ
นี่เป็นลูกซี่ไร่แต่ว่าผู้เพิ่นขายผมมันหาใบบ่เห็นผู้เฒ่า
เออเป็นลูกCY096นำบ่
แม่นครับ
ครับพันธุกรรมหนาๆย่นๆครับลูกCY096แต่ว่าเอกสารเพิ่นบ่ยังฮะ
แถวคู่หนึงเที่ยง
แถวคู่เป็นลูกแรกเพิ่นบ่ตัวนี้
แม่น
อ่ะลูกแรกเนาะลูกตัวเมียลูกKF31
ครับ
ตัวแม่เพิ่นนั่นเป็นลูกCY096แต่ว่าเอกสารบ่ยังครับสูงเท่าใดล่ะแม่เพิ่น
สิประมาณ147 48นี่ครับประมาณนี้แหละ
เกือบ150เนาะ
ครับ
145บวก147 48ทับสมไป
ยังครับ
อ่ะท้องว่างเนาะ
ขึ้นแล้วบ้านสม
ครับ เปิดอยู่เท่าไหร่ล่ะ
เปิดไป79,000
79,000
ครับผม
ผู้ใดต่อเอามันผู้ใดต่อได้
ครับผม
อ่ะ
มาต่อรอง
ครับผม เบอร์โทรละ
092
092
540
540
6725
6725
ครับผม
หอยปอน้องปอทั้งสว่างแดนดินเนาะใจลายละครับผม
ครับ
หาเรียนทั้งใดสงกรานต์
เล่นทั้งคนเหรอครับ
เล่นในเมืองบ่หรือมีหม่องสถานที่
คลองมันแหล่
ฮะ
คลองมันแหล่
คลอง
ครับมันแหล่
คลองบ้านแหล่
ครับผม
เป็นน้ำไหลบ่หรือจั่งใด
น้ำเขื่อนครับเพิ่นเปิดน้ำเขื่อนลงมา
เปิดน้ำเกลือนลงมาให้คนเล่น
ครับ ครับ
ปกติเขาเจ้าเปิดอยู่บ่หรือเปิดแต่ช่วงสงกรานต์เปิดให้เล่น
เปิดแต่สงกรานต์ครับ
ครับ เอาฝากพี่น้องครับผม
ครับผม
ผู้ใดมัก ลูก สวยๆครับ นี่เบื้องด้านนี้ครับพี่น้องนี่ มีห้อยแผลเปลี่ยนจักหน่อยครับด้านนี้พี่น้องเอาฝากพี่น้องไว้ครับคุยเอากับน้องปอครับผม
เขามิวสิกด้วยเจ้า นี่มิวสิกมาแล้วนี่
พอพันใหญ่ของผู้ใดเนาะครับเนาะตัวนี้
ผู้ใดเขามันแดง
ห้อย หัวแดงห้อยทั้งใดเนาะ คือบ่เห็นหน้าเราจักเทื่อ
เปิด130,000
มันเปิดเท่าไหร่ก่อนนี่
130,000
130,000 <laughs> หลายปานใดเราห้อยอันเปิดพอพัน
130,000ครับ
130,000อายุได้หลายปานใดล่ะครับตัวนี้
ตัวครับแถว3
4 ปี สูงเท่าไหร่ครับ
158
158พี่น้อง โอ้ยของไงพี่น้อง
เขามิวสิกหยดเป็นพระเอกมิวสิก
บ่ไปทะยอกเนี่ย
บ่ครับอยู่บ้านมีอยู่ตัวนึงอยู่เสียมาโซ่อยู่หน้าหนาก็ว่าเสียมาอยู่ยามมาส้นกับบักนี่ก็สิบ่มาหั่น
บ่ ครับ ซ้ำนี่อยู่บ่อยู่บ้าน
ซ้ำกันนี่ล่ะ
ครับ
อยากได้120,000ตัวนั้น ได้ยอดครับเอามาได้ส้นกันพอดี
บ่รอคือแบบนี้
โอ้ยรอเฮือน
หูบ่ละห้อย
โอ้ครับ
<laughs> เล่นกับ
คุยได้แล้วครับ
ของใหญ่เนี่ยมันบ่แม่นหยังดอกพี่น้องยามเอาไปเข้าตัวแม่ตัวหยังนั่นเกลือมันอยากเป็น นี่เด้ ทางดังใส่ฟืดๆบ่เป็นท่าแต่ว่าตัวนี้ฮู้เนาะครับเนาะ
ครับ
ประกันฮู้เชื่องเล็บสวยครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ ฮู้จัก พ่อมันบ่ครับตัวนี้
ลูกใบยกครับตัวนี้เป็นลูกใบยก
ลูกใบยกเนาะครับ
ครับพ่อ
เอาผู้ใดมัก เจ้าใบหยก เอกสารเพิ่นคือสิบ่ยังดอกเนาะครับเนาะ
ว่าครับ
ครับ4 ปีแล้วพี่น้อง <laughs> ถ้าผู้บ่จบเจืออีหลีนี่ เฮียเบิดแล้วครับเอกสาร สูง158หางดีเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งถ่ายพี่น้องเต็มๆครับ เปิดอยู่แสนเท่าใดก่อนล่ะฮะ
130,000
130,000ผู้ใดต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
081
081
982
982
3500ครับ
3500ห้อยหยังฮะ
ห้อยหนึ่งครับ
ห้อยหนึ่งทั้งไหนครับบ้านเฮา
อำเภอเพ็ญครับอุดร
โอ้อำเภอเพ็ญอุดร เอาครับพี่น้องสนใจ โทรไปสอบถามเบิ่งหรือว่านำไปเบิ่งตัวจริงก็ได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวทางอำเภอเพ็ญเอาขอบคุณหลายๆครับห้อย
ครับ
พอพัน ยักษ์ใหญ่ครับ สายเจ้ายกครับพี่น้อง ถือใบหยังเนาะห้อยเนาะครับผมสวัสดีครับ
ไอ้ลูกมันไอ้ตัวอ่อนเก่าเจริญจ้ะแต่ว่าตัวทับน่ะเพชรลำโขง
โอ้ทั้งนอกเป็นลูกหยังก่อ
เก่าเจริญจ้ะ
ลูกเก่าเจริญ
จ้ะ
ทั้งในสมไว้แล้ว
จ้ะเพชรลำโขง
สมเจ้าเพชรลำโขงอ่ะ เบิ่งตัวข้างนอกก่อนครับพี่น้อง ลูกตัวผู้ลูกตัวแม่ล่ะครับนี่
แม่ค่ะ
ลูกตัวเมียอายุเพิ่นได้หลายปานใดเนาะ
อันได้ประมาณลูก7 เดือนนี่แหละค่ะ
7 เดือนลูกตัวเมียครับ นี่พี่น้องคุณรุ่นอยู่นี่ ทางในสมไปแล้วได้ดนปานใดก็ครับนี่ เพชรลำโขง
ได้4 เดือนกว่าค่ะ
4 เดือนกว่า
ค่ะ
ตรวจไปครับ
ตรวจแล้วค่ะ
ตรวจแล้วเอาประกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
พอดังทั้งนอกทั้งในทั้งนอกเก้าเจริญ
ค่ะสูง142ค่ะ
วัดเรียบร้อยสูง 142ลูกที่ใดเป็นครับในท้อง
จ้า ว่า3กับ4นี่แหละค่ะ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ลูกที่3ที่4เปิดอยู่เท่าไหร่ครับชุด2ได้3
เปิด75ค่ะ
75 75,000
ค่ะ
เป็นราคาประกันท้อง
ค่ะ
แล้วก็ต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ
จ้าต่อได้ค่ะ
ประกันท้องประกันตำนี้ให้ทุกอย่าง
ค่ะ
อ่ะเบอร์โทรไว้นะครับผม
093
093
291
291
5086ค่ะ
5086
ค่ะ
ห้อยหยังฮะ
ห้อยปังค่ะ
ห้อยปังเนาะครับเนาะทั้งใดครับบ้านเฮา
ค่ะ อยู่แถวปากคาดนะคะ
ปากคาด
ค่ะ
บึงกาฬหรือหนองคายฮะ
บึงกาฬค่ะ
บึงกาฬนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับห้อย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอกสารครบครับพี่น้องพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ่งหรือว่าอยากนำไปชมตัวจริงเพิ่นก็ได้ครับถ้าเพิ่นบ่ทันได้ขายอยู่สนามมื้อนี้
จ้า
เอกสารครบทั้งนอกทั้งในเอาพี่น้องมาคุยกันเบิ่งครับมาคุยมาต่อรองเอาครับพี่น้อง
ผู้ลูกตัวแรกครับ
เอาเบิ่งสายราคาประหยัดจังหน่อยครับพี่น้อง
คือครับ
ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับไผ
ก็ สี่พอเลาะ103อยู่127 28ได้อยู่เนาะ
125บวกลบอ่ะประมาณนี้ครับพี่น้อง
ครับไล่เอา
แม่ท้องว่าง
ท้องว่างครับ
ครับลูกที่ใดเพิ่นห้อยไฟตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกตัวผู้
ตัวผู้18,500ครับ
เอาหลักหมื่นครับพี่น้อง 18,500ต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ
สองเด้ ครับคุยกันได้ครับ
เล็บดีอยู่พี่น้อง
เล็บดีหน้าตาดีผมมีตำนี้ครับ
ประกันตำนี้ให้ครับ
18,500ครับ
มีคมเดียว
ครับเหลือครบเดียว
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
083
083
535
535
9892
อ๋อ ไผ่วานอนเนาะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมฝากโคมราคาประหยัดไว้ครับพี่น้องเท่าไหร่ก็ให้เริ่มนี่ได้กัน
ขาย1,000
11ครับ ว่า11,000พี่น้อง โอ้ย คุยกันก็พอทางพันอยู่วางหันว่า เบิดปีนี้เบิดพศนี่จักสิขึ้นบ่ขึ้นครับราคางัวพี่น้อง ส่วนมากมีแต่ คนขายออกครับพี่น้องขายออกยกคอกครับ พอทางพันว่าหัวอาหาร อาหารกระสอบอาหารคนที่เพิ่นซื้อมาไว้แต่เก่า เดือนละ 2-3 รถครับได้ขาย ช่วงนี้ เอามาไว้รถหนึ่ง บ่ได้ขายว่าซั่นเพิ่นว่า ว่าอาหารข้นตกค้างหลาย คนขายงัวออกแล้วก็บ่มีทุนสิมาต่อสู้ครับพี่น้อง กับอาหารงัวครับ มีหยังก็ให้กินไปตามกระเยิม แล้วก็คนที่เลี้ยงอยู่แต่เก่าก็ยกคอกออกหลายว่าซั่นเพิ่นว่า อ๋อ เป็นสถานการณ์ที่ยังยากลำบากอยู่พี่น้อง คิดว่าปีนี้ <coughs> พี่น้องผู้สิสู้ต่อไปก็ต้องลดต้นทุนล่ะพี่น้อง พยายามเลี้ยงให้มันลดต้นทุนให้มันหลายที่สุดครับพี่น้อง มีหยังก็ให้กินไปซะก่อน ประคองไป สู้ๆ ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เกษตรกร ให้ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกผู้ทุกคนครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ไปมาแล้ว ไปแล้ว
ปวดประสาท ไอ้สอกินเกี้ยว ไอ้สอกินเกี้ยว
ตกลงกันแล้วก็พลิกล็อก
หนีก็หนีตัว
หนีตัว ผู้ใดจะไปขายได้
ก็เรื่องกันเบิดบ่ครับ
บ่ได้เป็นผู้การผู้จัก
ไปให้เราไปตั้งเช้านี่
โอ้ 16 เช้า โอเค โอ้ คนบ่ได้ย่านคนได้ดีเนาะ
โอ้ย ได้จักขวดน้อยเบิ่งเด้พี่น้อง มันจิบนั่งฟ้อนใส่พิณเบิ่นนี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ จะแม่นม่วนพี่น้องเอ้ย โอ้ สนามกุลคำเฮา มาคักแท้พี่น้องมื้อนี้แหม